กลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก ประเทศไทยจะยังไงต่อ เพราะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับ เพราะวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ก็ลงมาแถลงข่าวพร้อมกับคณะรัฐมนตรี อาจจะมีบางคนที่มาไม่ได้นะครับ เนื่องจากพลเอกประยุทธ์บอกว่าติดภารกิจ อยู่แล้วอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่การยืนเรียงหน้ากระดานมันคือการส่งสัญญาณคุณผู้ชมครับ เพราะวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวออกมาตลอดว่าเฮ้ยจะรัฐประหารหรือเปล่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือเปล่า การแถลงข่าววันนี้พรรคร่วมรัฐบาลมาครบหมดนะ มาครบหมด มันเป็นการแสดงออกเชิงกายภาพเพื่อให้เห็นว่ายังแน่นปึก และการแถลงข่าววันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่แสดงออกถึงความวิตกกังวลเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับระบุว่าผมไม่ออก นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พลเอกประยุทธ์พูดนับตั้งแต่ที่ม็อบเริ่มเรียกร้องสามข้อแรงขึ้นแรงขึ้น ผมไม่ออก ผมทำอะไรผิดหรือ ถ้าสถานการณ์บานปลายก็อาจจะใช้เคอร์ฟิว ไม่มีการรัฐประหาร ถาม ซ้ำๆซักๆอยู่นั่นนี่พูดกับนักข่าว เดี๋ยวเราไปฟังท่อนที่พลเอกประยุทธ์นะ พูดกับนักข่าว ม็อบก็อยากให้ออกมาชุมนุมกันบึ้มบึ้มพลเอกประยุทธ์ผมไม่ออกอ่ะแล้วแบบนี้ประเทศไทยจะยังไงต่อ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับแล้วจะยังไงต่อ เดี๋ยวไปฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์กันก่อนเชิญครับ
โอเค มีอะไรไหมวันนี้พรรคร่วมต่างๆแล้วก็รัฐบาลรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีมาเกือบครบทุกท่าน เว้นติดราชการสำคัญเท่านั้นเอง ก็มีมติเห็นชอบในการให้บังคับใช้กฎหมายนี้นะครับก็ฝากให้คนไทยทุกคนทั้งในประเทศเนี่ย ช่วยให้การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ ในส่วนของนิสิตนิสิตนักศึกษาก็ขอฝากผู้ปกครองให้กรุณาช่วยดูแลให้ดีที่สุดนะครับ ผมไม่อยากให้มีผลกระทบใดทั้งสิ้นนะ มันเป็นอันตรายนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างนี้เขาต้องการอะไรบ้างก็พอจะทราบกันอยู่ละแต่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวออกมานะก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันอย่าให้อยู่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัย โอเคนะครับอย่าหาว่าผมขู่
จำเป็นต้องประกาศเคอร์ฟิวไหมคะท่านนายก
ก็มีมีกำหนดอยู่ในนั้นแต่ยังไม่ได้ประกาศไงอยากประกาศไหม
เอ่อขั้นตอนหรือเงื่อนไขอะไรเราถึงจะเป็นจะต้องถึงขั้นประกาศเคอร์ฟิวอะ
อ่ะ อืม มันสงบมั้ง ก็ถ้ามันลุกลามบานปลายก็ต้องทำอ่ะ
ท่านท่านค่ะถ้าสถานการณ์บานปลายไปกว่ากฎอัยการศึกมีความจำเป็นไหมคะ
ยังไม่ไปไปถึงตรงนั้นอ่ะ
แต่ก็มีการมองสถานการณ์อีกเรื่อง ก็คือเขามีการพูดถึงการรัฐประหารมีโอกาสเกิดขึ้น
ไอ้นี่ก็พูดซ้ำซากอยู่นั่นแหละเธอพูดอยู่ได้ซ้ำซากปฏิวัติรัฐประหารพูดอยู่นั่นแหละ
เพราะว่า เหตุการณ์ต่างๆมันมีความแหลมคมเช่นนี้ค่ะท่านนายก
ก็เธอคิดแหลมคมไปเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะไม่คิดตรงนั้นใครจะทำไปหามาสิ
นายกคะแล้วแนวทางดูแลของราชประสงค์รายวันตอนนี้
ท่านนายกคะเช้าวันนี้มันมีกระแสรัฐบาลแห่งชาติอะค่ะ
โอ้ยไปไปไกล
ท่านนายกคะทางออกของเรื่องนี้นายกมองว่าควรจะเป็นยังไงคะเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังคงเคลื่อนไหวแล้วก็ประกาศต่อเนื่อง
ก็ผมพูดอยู่นี่ไงล่ะก็ก็ต้องทำผิดกฎหมายก็ว่าไปในส่วนอื่นก็หารือกันไปในสภาใน คณะกรรมาธิการก็ว่ากันไปกลไกมีอยู่ทุกกลไกแหละมันจะเอา อะไรมาบังคับโน่นบังคับนี่กันมันถูกต้องหรือไม่ล่ะเธอเป็นประชาธิปไตยกันหรือเปล่าล่ะบนเนี้ย ฮะ
ท่านนายกคะมันยากลำบากไหมคะกับการที่นำฝูงคนฝูงกลุ่มคนมาเยอะๆมากดดันเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติงานอย่างนี้ค่ะมันจะทำให้เกิดภาพการปะทะออกมา
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ ใครเป็นคนทำ
พรกฉุกเฉินประกาศเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าทั่วราชอาณาจักร
นี่นี่ประกาศไปโอ้โหเธอไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ย เขาประกาศเฉพาะในกรุงเทพมหานครเธอ โอ้ยนี่มาจากไหนเนี่ย
ท่าน
ฮะ
มีโอกาสจะใช้พื้นที่ต่างจังหวัดไหมคะเห็นเขาบอกว่าจะมีการมาชุมนุม
ก็ชี้นำไปเรื่อยๆแล้วกันเถอะไป ชี้นำไปเรื่อยๆแล้วก็ถามฉันเรื่อยๆแล้วกันเอาทีละขั้นตอน
ท่านค่ะวันนี้ วันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลมีข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ก็เห็นชอบในการใช้กฎหมายแล้วในเรื่องของการเดินหน้าในเรื่องของโควิดในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆก็จะเสริมไปนะครับแล้วก็จะลงจะช่วยกันทำความเข้าใจกับประชาชนในวงกว้างอะนะ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆให้มันเห็นว่าให้เขาเห็นว่าอืมเรากำลังทำอะไรกันอยู่ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องต่างเพราะอย่างน้อยคนส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจจากโควิดอยู่แล้ว นะถ้าตรงนั้นเขารออยู่ รอโอกาสของเขารอการสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่แล้วทำไม่ได้แล้ว เขาไม่เดือดร้อนเหรอฮะ เขาเดือดร้อนไหมคนส่วนใหญ่อะ เดือดร้อนไหมรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เดือดร้อนเธอต้องพูดตรงนี้สิ
ประเมินอย่างไรกับ
ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยากจะให้รัฐบาลปล่อยตัวแกนนำครับ
ผิดกฎหมาย
ประเมินการชุมนุมในครั้งนี้ว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างครับ
ท่านนายกคะขอ ท่านท่านนายก
ท่านท่านนายก
ตอบ
คะขอขอ
ครับบ่ายเย็นนี้ก็มีการนัดชุมนุมอีกรอบหนึ่งเราจะเข้าไปบริหารจัดการยังไงครับจะคอยช่วยกัน
อืมก็ก็ก็คอยดู
ขออนุญาตถามค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกใช่ไหมคะท่านนายกในฐานะ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ไปทำให้คนที่พยายามจะฝ่าฝืนและทำที่มันไม่ควรจะทำไม่สมควรมันควรทำไหมนะก็ต้องช่วยกันที่สื่อก็ต้องช่วยกัน นะไม่ใช่เสนอข่าวกันออกมาแล้วให้ให้ให้ อะไรล่ะ ให้มันเกิดผลกระทบซึ่งกันและกันนะ นะเจ้าหน้าที่โดนทำโดนทำร้ายโดนโดนกระทำทั้งหมดเธอไม่เคยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันเลยนะ แล้วใครเขาจะทำงานเขาจะมีกำลังใจทำงานให้เธอ
ท่านนายกคะ
อยากได้แต่ไม่ทำอะไรก็ลำบากเนาะ
วันนี้ยังเป็นความเคลื่อนไหวภายในประเทศต่างประเทศมีการสนับสนุนเรื่องนี้หรือเปล่า
ก็ก็ติดตามอยู่นะติดตามอยู่ทำความเข้าใจกับต่างประเทศอยู่แล้วเมื่อกี้รัฐมนตรีรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศก็ชี้แจงแล้วว่าไม่มีผลกระทบอะไรต่างประเทศเพราะได้ดำเนินการชี้แจงมาโดยตลอด นะจึงเหตุผลและความจำเป็นต่างๆไว้ก็ต้องชี้แจงอีกนะ ประกอบกับข้อเท็จจริงข้อมูลภาพด้วยภาพด้วยต่างๆทั้งหมด นะการกระทำของเจ้าหน้าที่เป็นยังไง ละมุนละม่อมยังไงใช้มาตรการที่เบาที่สุดละนะ
ท่านคะ
เราไปเปรียบเทียบดูต่างประเทศเขาใช้อะไรเธอก็เห็นอยู่ เราทำไหมล่ะเราใช้ไหม ถ้าบอกว่าไม่เคารพกฎหมายแล้ว อะไร ปล่อยให้มีการละเมิดกฎหมายมันก็อยู่กันไม่ได้บ้านเมืองอ่ะไม่ใช่เพื่อผม เพื่อประเทศชาติเข้าใจของประเทศชาติประชาชนไหมเข้าใจไหมพวกเราอ่ะ
ท่านนายกคะก่อนหน้านี้ท่านนายกเคยบอกว่าอาจจะต้องมีการเปิดเวทีในการรับฟังความคิดเห็น
ก็ฟังมาก็ให้คนไปเปิดมาอะไรมาแล้วผมก็เก็บข้อมูลมาแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ ก็ที่มาตรงนั้นตรงนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แล้วผมก็บอกทุกอย่างก็นำเข้าสู่กระบวนการไปมันก็เป็นอย่างนั้นนะ
นักวิชาการเองเขาบอกว่าอยากให้รัฐบาลมีความจริงใจเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มที่เห็นต่างโดยเฉพาะนักศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะ
แล้วผมไม่จริงใจเขาตรงไหนแล้วก็คนเธอไม่ถามกลับไปแล้วเขาจริงใจกับผมหรือเปล่า ถามกลับไป ที่ไม่ถือว่าไม่ไหนติดฟังมากที่สุดนะ
นายกคะจนวันนี้ยืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่ลาออกแน่นอน ตามข้อเรียกร้อง
เรื่องอะไรอ่ะ
ข้อก็ข้อเป็นหนึ่งในสามข้อเรียกร้อง คือทุกวันนี้ที่เขายังชุมนุมกันอยู่เขาก็จะกดดันให้ท่านลาออก
เหรอ
เพราะฉะนั้นประกาศนะวันนี้ได้
ไม่ออกอ่ะ
ลักษณะการชุมนุมตอนนี้มีการพูดถึงการใช้ฮ่องกงโมเดลวันนี้กังวลว่า
ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับไม่ออก คิดนิดนึงนะ ไม่ออกอ่ะ เสียงนี้จะดังไปที่ราชประสงค์ เสียงนี้จะดังไปที่ราชประสงค์เมื่อ ฝั่งผู้ชุมนุมคณะราษฎรบอกว่า พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกเป็นข้อเสนอแรกเลยนะเป็นข้อเงื่อนไขแรกเลยนะ ทีนี้พอพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ออกมันก็โยนกลับไปที่ราชประสงค์
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ